Hi กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มิกกี้เสียรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมเป็น Haval H6 Phev นะครับ เคลือบแก้วในสเต็ป Alpha Coat Prime เป็นตัวเริ่มต้นของที่ร้านเราเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก่อนที่เราจะทำการเคลือบแก้วหลาย ๆ ท่านจะทราบอยู่แล้วว่า การเตรียมผิวของร้านเราสุดยอดจริง ๆ นี่ครับพามาดูครับ ผิวงานก่อนที่เราจะทำการเคลือบแก้วเนี่ยเราจะต้องเตรียมผิวให้ได้เยอะที่สุดถึงแม้ว่าจะเป็นรถป้ายแดงก็ตามนะครับสำหรับคันนี้นะฮะใช้มาแล้วก่อนที่จะมาถึงร้านเราประมาณ 2-3 อาทิตย์ ก็จะมีการเช็ดถูขัดสีบ้างเล็กน้อย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะมีริ้วรอยจากการเช็ดถูขัดสีเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไปเนี่ยผมทำการเตรียมผิวกันแบบครึ่งวันเลยอะแล้วค่อยเคลือบตัวนี้ Alpha Coat Prime เนี่ยเคลือบเพียง 1 ชั้นก็จริงนะฮะแต่ว่าใช้เวลากันเต็มที่เลย 1 วันนะครับ และตอนนี้ก็เสร็จสิ้นสวยงามสมบูรณ์อย่างที่ท่านเห็นณตอนนี้สำหรับ Haval H6 Phev ตัวนี้นะครับ ก็เป็นรถยนต์ไฮบริดนะ ก็จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมทำครบสีแล้ว มีสีน้ำเงินสีแดงสีขาวสีดำนะครับ ครบแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณท่านเจ้าของรถทุกคันนะที่เข้ามารับบริการนะครับ การเคลือบแก้วของทาง RPM Auto Detailing ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนเราดูแลสุดทุกแพ็กเกจครับผมสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เดี๋ยวสวยลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ